โอ้โหเหี้ยกระสือวู้วู้วู้ วู้ไหนวะไหนวะขอแบบ โอ๊ยนี่แหละเฮ้ยไอ้เหี้ย ลงไป อาจจะมบมวลสารพลังมบว่ะมบมบมวลสารเอาละครับสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกมนะครับเป็นเกมเกี่ยวกับเกมการขับรถชิวๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะเจออะไรกันหลอนๆหรือเปล่าไปเดี๋ยวเราลองลุยเลยดีกว่านะครับผม ในค่ำคืนยามเปล่าเปลี่ยวและแน่นอนว่าที่นี่มีความอาถรรพ์ประวัติเรื่องลือว่ามีสัตว์ประหลาดร้ายและสิ่งที่อาถรรพ์คนที่ขับรถสัญจรไปมาในเวลานี้ แน่นอนว่าเขานั้นอาจจะต้องเจอมวลสารพลังงานบางอย่าง ที่สิงสถิตอยู่ณที่แห่งนี้นั่นคือกู ว่ากูเอาละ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 กูได้ขับรถเอาละครับคืนแรกช่วงเวลาเที่ยงคืนนะถ้าสังเกตตรงตรงนี้เนี่ยเที่ยงคืนเห็นไหมต้องพยายามสังเกตสังกาว่าข้างทางเราเนี่ยมันมีอะไรผิดสังเกตหรือว่ามันมีอะไรที่แบบอันนี้หรือเปล่าโอ้ยเฉียดรถแม่งแรงว่ะรถแม่งแรงว่ะโอเคเดี๋ยวเราจะดูมุมซ้ายก่อนนะครับผมตอนนี้ทางปิดนะครับเดี๋ยวเราลองลองไปทางซ้ายดูแล้วกันลองไปทางซ้ายก่อนเพราะว่า ขวาร้าย ซ้ายดีอันนะยังไงก็ซ้ายยังไงก็กินเต็ม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกเบรกโอเคดูกระจกหลังได้ อุโมงค์เขาพลึงนะครับอันนี้คือเขาพลึงนะครับเปิดวิทยุด้วย
สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งกับรายการคืนพุธมุดผ้าห่มนะครับ
เฮ้ย
ก็คือ
อุ้ยได้ฟังพี่ต้นกล้าว่ะอ่าเราเราฟังมามาทุกคน
ปกติครับแต่ว่า วันนี้เนี่ยและธีมพิเศษสำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยจะเป็นธีมเกี่ยวกับอุโมงค์นะครับผม
เอาไอ้เหี้ย
เพื่อไม่เป็นการอะไรดีกว่า
อุโมงค์พอดีเลย
เรื่องที่หนึ่งนะครับ ตอนเขาขับรถผ่านอุโมงค์ร้างแห่งหนึ่งกลางดึก
อ่ากูละหนึ่งละ
ทั้งที่ก่อนเข้าเขาก็ได้ยินเสียงวิทยุในรถชัดเจน แต่พอขับเข้าไปเนี่ย
อ่า ปึ๊บ
เสียงทุกอย่างมันเงียบกริบทันทีพอเหลือบมองกระจกหลังอ่ะเขาก็เห็นว่า
วิทยุพัง วิทยุพัง ไม่
เป็นเงาคนหนึ่งยืนอยู่ที่เบาะหลัง แต่ทว่า เขามาแค่คนเดียว
อ่า ปิดพี่โตกาดีกว่าฟังแล้วกูหลอนเพราะฉะนั้นเราเข้าเลยผมเก็ตละถ้ามันไม่มีอะไรคือเราตรงแต่ถ้าเราเจอผีเดี๋ยวหักเข้าสารรอบนี้แหละรอบนี้แหละอาจจะมบมวลสารพลังมบว่ะมบ มบมวลสารเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมตอนนี้เขาพึ่งโอเคเหมือนเดิมนะครับโอ้มีศาลาตรงนี้ด้วยนะครับผมศาลาก็ไม่มีอะไรเปิดไฟดีทำไมกูขนลุกวะเนี่ยผมตรงไปแล้วจะขึ้นตรงนี้จะขึ้นสองเพราะว่าเราไม่เจออะไรวันนี้มับ สวย มันมีเว้ย มันมีแต่เราไม่เห็น เราแบบเซียนอะเซียนอยากโดนหลอกอะ อยากโดนหลอกให้ชอกช้ำอะไรเงี้ยบอกแล้วชัวร์ชัวร์ชัวร์เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะว่ามันมีอะไรหรือเปล่า โอ้โหเหี้ยกระสือวู้ไอ้กระสือไอ้สัตว์ไปฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเหี้ยกระสือยี เหี้ยขนลุกว่ะอย่ามาเข้าละเอ้อ ไอ้เหี้ยเหี้ยกูจะพูดเลยว่ามึงอย่ามาเข้าล่างในรถกู กูตกเขาตายแล้วเมื่อกี้สัตว์ เฮ้ย โอ้โหเหี้ยตกใจเลยเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวกูโดนกระสือตอกสัตว์เอ้ยในอุโมงค์มึงเข้ามาไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮียลบว้าวว้าว ว้าวว้าวขำหายเฮียละ แล้วกูไปยังไง เปิด
สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งกับรายการคืนพุธพุธผ้าห่มนะครับและผมต้นกล้าครับผม
เปิดพี่ต้นกล้าพี่ต้นกล้าพี่ต้นกล้าช่วยด้วย ช่วยด้วยโดนผี
วันนี้นะครับเรามาคุยกันในอีเวนต์พิเศษนะฮะก็คือ
พี่ต้นกล้า พี่ต้นกล้าให้กูไปไหนล่ะวู้นี่
ปกติแล้ว
Fast and Furious Fast and Furious ตรงไปได้ปะตรงไปคืออะไรอ่ะ เว้ย โอ้ ก็มึงไม่ให้กูไปอ่ะเมื่อกี้ด่านสองนะบอกก่อนเมื่อกี้สองนะทุกคนช่วยกันดูด้วยนะถ้ามีบอกมีถ้าไม่มีบอกไม่มีนะ เอ้าไอโอ้ กูขับรถกูยังตกเขาอะมึงคิดเอาเหอะมึงคิดเอาเหอะผีบังคับแฮนด์อะมาพวงมาลัยแบบหักตรงอะเหยียบคันเร่งให้อะ ไม่ได้ตั้งใจนะไม่ได้ตั้งใจนะ อุ้ยอันนี้สองแล้วผมว่ามันมันต้องเอาผมแน่เลยว่ะรอบเนี้ย เฮ้ย เจอโอ้ยเหี้ยคนลุกเลยไอ้เหี้ยเสียงอะไรอ่ะ จะครับครับ ครับครับครับจะมาแล้วเหรอมาสิหนูไหนเหรอจะมาแล้วนะจะมาแล้วนะไหนวะไหนวะขอแบบ โอ้ยเหี้ย มาหาพ่อมึงอะสิโอ้โหเอ้ยโอ้โห เจอแล้วไอ้โอ้โหมึงยังไม่ไปอีกโอ้โหโอเค มาเลยน้องพี่พร้อม โอ้ไม่มา จ้าเอ๋แม่มึงเป็นจ้าเอ๋แม่มึงไอ้สัตว์เอ้ยกูก็เก่งตั้งนานไอ้เหี้ยแม่งมาแบบ
สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งกับรายการคืนพุธพุธผ้าห่มนะครับและผมต้นกล้าครับผม
พี่ต้นกล้า ช่วยผม พี่ต้นกล้าพี่ต้นกล้า พี่ต้นกล้าช่วยผม
วันนี้นะครับเรามาคุยกันในอีเวนต์พิเศษนะฮะก็คือออกอากาศทาง
เฮ้ย ยากแล้วเอากูยากแล้วเอากูยากแล้วพี่ต้นกล้ามันหลอกผมเฮ้ยมาแล้ว
สตรีมมิ่ง แต่วันนี้เรารูปแบบวิทยุ
จะมาแล้วนะจะมาแล้วนะนะพ่อนะแม่มึง จะมาแล้วนะ มาหา อุ้ยเหี้ยอะไรอ่ะกูต่อเนื่องเลยอันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยเหี้ยบนหลังคาบนหลังคา เฮ้ยเฮ้ยอะไร โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูอยู่กูยังอยู่กูยังอยู่ เฮียกูยังอยู่กูยังอยู่กูยังอยู่มาเลยขอแบบขอแรงแรงขอแรงกว่านี้ได้ปะมีแรงกว่านี้อีกปะมีแรงแรงกว่านี้ปะ แรงแรงไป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  เบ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  เบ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 เลี้ยวดิไอ้เฮียรถเป็นไรอ่ะ เฮ้ย ไอ้เฮียยายรอตรงศาลาใช่ไหม fuck you ด่ายายกูไปแล้วไอ้เหี้ย ผิดปกติไฟไฟดับไฟดับ ไฟดับก็คือว่าผิดแล้วปกติมันเปิด ชัวร์ป่ะชัวร์ป่ะปกติมันเปิดนะ ไฟดับไฟดับไฟดับ เพราะว่าปกติมันจะเปิดเว้ยถ้าผิด งอนอะ
What?
เออ ช่วงเฮี้ยนๆเลยตีห้า ผี ไอ้เหี้ยกูว่าทางไม่ดีแล้วกระสือเมื่อกี้ก็ตรงกลางทางเลยกูไปไม่ได้ไอ้เหี้ยนี่ตัวเป็นบิ๊กฟูดเลยอุ้ยผีตาโขนปะเอ้ยผมจะตั้งรับผมจะเล่นแบบไม่กลัวเล่นแบบไม่กลัวมึงมาเดี๋ยวขอเลี้ยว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 หน่อยเลี้ยวหน่อยเอ้ยผีตาโขนเว้ย อย่าอย่าจำพอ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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยชิวอ่ะเอ้ยแปลว่าโอ้โหแปลว่าต้องห้ามโดนมันเลยอ่ะ ก็ไปหลบกูไปดิมึงเป็นผีก็อยู่สวนผีกูเป็นคนเรา มันบ่เหมาะที่จะมาพัวพันกันไอ้พวกผี มึงมันเป็นผีชั้นต่ำ กูเป็นคนกูจะขับไปเที่ยว โอ้ยเอาแวว กูขอโทษ ไอ้ขอโทษไอ้ขอโทษตามตามมองกระจกหลังทุกคนเฮ้ยผมต้องเมมผมต้องเมมผมต้องผ่านให้ได้มึงมาดิกูฟาสไอ้เหี้ยเรียกดอมป่ะ กูไบอันเฮีย ไบอันเอบูโม่อะได้ยิงไปสองลูกอะโอ้ยเจ๊ดองเลือกตัวดี โอ้โหไอ้เหี้ยยังไงอะยังไงอะยังไงโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้แย่กูอีกแล้วอะ บอกกูว่ามึงให้กูไปยังไงไม่เกี่ยวไม่ให้กูกลับรถให้กูปรับเริ่มใหม่อะไอ้เหี้ย นับหนึ่งใหม่สงสัยอยากให้กูไปเจอตัวอื่นๆบ้างเพราะว่าเดี๋ยวกูจบแล้วไม่ได้เจอตัวที่เตรียมมาไว้ มันกลัวผมชนะเอางี้โอ้ควันเยอะแบบนี้กูว่าชัวร์จะเพิ่มโผล่มาเจอ โอ้ยมีละมีละโอ้ยเหี้ยมีละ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  เฮ้ยไอ้เหี้ย ลงไปพี่ต้นกล้า
ผมพบกันอีกครั้งกับรายการคืนพุธรวยผ้าห่มครับ
พี่ต้นกล้า มีคนอยู่บนรถผม
และผมต้นกล้าครับ
เฮียมันจะมากเกินไปแล้วนะกูว่าพระหน้ารถช่วยอะไรได้บ้างดันพวงมาลัยอ่ะดันพวงมาลัยอะแขนอะโดนแล้วโดนพาแล้ว คือไม่ช่วยเลยเออเจริญเจริญเลยวะ ขอกูว่าให้รู้ว่ามันมี โอ้โหควบม้า ไอ้เหี้ยขี่ม้า โอ้ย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 พอแรงไปแรงไปแรงแรงไปแรงไป แรงไปแรงไปแรงเดี๋ยวเจอกูว่าเจอในถ้ำอีกอ่ะมึงชนอ่ะมึงชนนะมึงชน เออมึงอยากชนมึงชนเออเออเอาเดี๋ยวกูชนมึงบ้างดิกูชนมึงบ้างดิไอ้สัตว์กูชนมึงบ้างดิกูชนมึงบ้างดิเมื่อกี้ เจ็บไปดิมึงไอ้สัตว์โดนรถกูชนโดนรถกูชนไอ้เหี้ย โดนรถกูชน โดนรถกูชนมึงไงล่ะมึงไอ้สัตว์ เอางี้ดีกว่า โอ้ยเบรก โอ้ยเจ้าแม่นาคีเอากูแล้วไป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  งูมันยาวขนาดนั้นเลยเหรอ คนเขาจะไปเที่ยวแล้วมึงก็โอ้ย คือให้รอแบบให้ให้กูรอเล่นๆน่ะ คอยดูโอ้โหค่อยๆอัพค่อยๆไปพอมันมาแม่งถอยหลังก็ช้าไปข้างหน้าก็ช้า คือแบบถ้ามันมาในอุโมงค์คือกูตายเหอะเอาเอากูตายอ่ะโอ้ยนี่ไงจ้ารอรอฉกอยู่นี่มา โอ้โหคือคืออะไรอ่ะคือคืออะไรเอาให้กูอ่ากูไปก็ได้อ่ะ เอากูกลับไปทาง แต่ก็ลองอีกตั้งหนึ่งอ่ะรอบนี้คือแบบเต็มแรงอ่ะไปเต็มแรงอ่ะกดแรงที่สุด กดแรงๆกดแรงๆหลบหลบซ้าย นี่นี่นี่กูหลบนี่เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังปะ เฮ้ยหลัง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 เปิดเพลง
เหมือนใครตามหลัง
โอ้ยงูตามหลังกู
ใจล้อมสั่นคลอนไม่ไกล
โอ้ยชิวชิวชิว
ยันไปเมื่อ จำความมาลายขอต้องต้อง
งง งงเป็นไก่ตาแตกเจอจังหวะจุกจังหวะแบบฉกมาปุ๊บ เลี้ยวเจอกูเลี้ยวงูงงอ่ะเอ้ยเอ้ยอะไรวะอะไรเงี้ย